สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำเมนูง่ายๆนะเจ้า ผัดบวบนะเจ้า ผัดบวบ อ่า บวบเหลี่ยมนะเจ้า ใส่ไข่นะเจ้า หมูนะคะ อ่า สิ่งแรกตั้งกระทะ เปิดไฟนะเจ้า เทน้ำมันลงไปก่อนนะเจ้า เมนูง่ายๆนะเจ้า วันนี้เนาะ ตั้งกระทะ น้ำมันร้อนก่อนนะเจ้า ทีนี้ป้าก็จะเอาไข่นะเจ้าลงไปผัดก่อนนะคะ ป้าจะเอาไข่ลงไปผัดนะเจ้า เพราะว่าจะหื้อมันเป๋นชิ้นเป๋นก้อนสวยๆแบบนี้นะเจ้า อืม ทีนี้เอาไข่ออกมาพักไว้ก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาเนี่ยเจ้าน้ำมันเทลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอากระเทียมนะเจ้า กระเทียมสับนะเจ้า ใส่ลงไป ป้าใช้เป๋นกระเทียมไทยนะเจ้า เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะเจ้า แล้วก็เอาเนี่ยเจ้า หมูสับเนี่ยเจ้า ลงไป หมูลงไปผัดก่อนนะเจ้า หอมแล้วนะเจ้า แล้วก็เอาเนี่ยเจ้า บวบนะเจ้าลงไปผัดเลยค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลค่ะ หอมฉุยมาแล้วเจ้า ผัดบวบให้สุกก่อนนะเจ้า ป้าก็ขอขอบคุณนะเจ้าเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมมาชมป้านะเจ้า ทีนี้มันแห้งไปเนาะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ป้าก็จะเอาเนี่ยเจ้าไข่เนาะ ไข่ลงไปผัด บวบสุกแล้วนะเจ้า ก็เอาต้นหอมขึ้นช่ายลงไปนิดหน่อยนะเจ้า เพื่อความหอมเนาะ สุกแล้ว ปิดไฟละเจ้า ตักใส่จาน กับข้าวสวยฮ้อนๆสักจานนะเจ้า กินกับผัดบวบนี่เนาะ เนี่ยมากินด้วยกันนะเจ้า อ่าก็ขอขอบคุณนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ่มน้อ ผัดบวบ ใส่ไข่หมูสับนะเจ้า เสร็จสับเรียบร้อยนะเจ้า ป้าขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปหน้านะเจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า